สวัสดีครับ ถ้าคุณเป็นคนรักรถนะครับ ของแต่งรถนั้นเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ แต่การแต่งรถครั้งหนึ่งปัญหามันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งแล้วจะได้อย่างฝันหรือเปล่า จะใช้เงินคุ้มค่าไหม เสียเงินไปแล้วจะได้ของดีหรือเปล่า ถูกไหมฮะ แต่ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณรู้จักโครงการดีๆ โครงการนี้ครับ โครงการนี้มีชื่อว่า Pioneer Car Audio King ครับ โครงการนี้เขาจะเปลี่ยนรถของคุณให้เป็นรถในฝันนะฮะ เพราะว่าเขามีผู้ร่วมสนับสนุนมากมายครับ แต่ว่าโครงการนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามชมในรายการนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงงาน Pioneer Car Audio King นะครับ หัวเรือใหญ่จะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก Pioneer ครับ วันนี้ครับเรามีตัวแทนจาก Pioneer มาพูดคุยเกี่ยวกับงานในครั้งนี้ครับ ขอถามทีละท่านแล้วกันนะครับ ถามด้านของพี่โอก่อนครับ พี่โอครับ งาน Pioneer Car Audio King เนี่ยเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรครับ อยากให้เล่าให้กับแฟนๆทางบ้านที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักงาน
คือ Pioneer เนี่ยเป็นผู้นำของวงการเครื่องเสียงรถยนต์ของโลก
ครับ
รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยคนไทยเราเนี่ยชอบแต่งรถ เราก็เลยคิดแคมเปญสนุกๆขึ้นมาสำหรับแฟนๆ Facebook ของ Pioneer ชื่อว่าแคมเปญ Pioneer Car Audio King โดยทุกท่านเนี่ยอยากจะมาร่วมสนุกกับแคมเปญนี้ คือการแค่ถ่ายภาพตัวเองคู่กับรถก็โพสต์รูปตัวเองคู่กับรถเนี่ยขึ้นบนแฟนเพจของ Pioneer และเขียนบรรยายมานิดนึงว่าตัวเองชอบแต่งรถแบบไหน คนที่มีไลค์เยอะที่สุดครับ 5 ท่านแรก เชิญมาสัมภาษณ์
ครับ
ถ้าคุณได้เป็นแชมป์เนี่ยทั้ง 5 ท่านเนี้ยได้รับแต่งรถไปฟรีๆเลย
ก็คืออารมณ์เหมือนทางด้านของแชมเปี้ยนที่นั่งข้างๆผมตอนนี้
แต่ว่าถ้าแชมเปี้ยนที่อันดับที่1เนี่ยเหมือนคุณปอนตอนนี้เนี่ยจะได้แต่งรถทั้งคันเลยนะครับ และปีนี้เนี่ยเรามี partner sponsor เยอะขึ้นด้วยแหมผู้ชนะเนี่ยจะได้แต่งรถมากหนักมากกว่าเดิมอีก
คราวนี้ฮะเราจะมาฟังทางด้านของแชมเปี้ยนคราวที่แล้วกันบ้างนะครับ ก็คือทางด้านของคุณปอนนั่นเองนะครับ ครั้งแรกที่ถ่ายรูปของเรากับรถลงมาในแฟนเพจของ Pioneer เนี่ยคิดไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องโชคดีเราจะต้องได้เพราะเราชอบรถจริงๆเราชอบแต่งจริง
ก็ต้องคิดครับ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะยากกว่าตรงที่ต้องเป็นคลิปวิดีโอ
ๆครับ ใช้ภาษาชาวบ้านแล้วกันร้องขออะไรจาก Pioneer Car Audio King ครั้งแรกไปบ้างครับ
แบบว่าอยากได้แบบรถดีเจครับพอดีเพิ่งดูรายการเห็นรถดีเจก็ไปโชว์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยอยากได้บ้างผมก็เลยร้องขอไปเลยจัดเต็มมาเลยครับรถดีเจเครื่องดีเจอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงกับโครงการดีๆของ Pioneer ครั้งนี้บ้างครับ
ก็รู้สึกเสียดายครับ
เสียดายที่มาเร็วไปหน่อย
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดผมร่วมคราวนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่า ครั้งนี้รู้สึกว่าสปอนเซอร์เยอะแล้วก็การโปรโมทหนักกว่าเดิมอีกครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับให้เข้ามาร่วมสนุกแคมเปญ Pioneer Car Audio King นะฮะอย่างที่บอกปีนี้ partner เยอะขึ้นนะครับจะได้ทั้งเครื่องเสียงล้อแม็กยาง ฟิล์มนะครับเรียกว่าแต่งรถฟรีๆทั้งคันในมูลค่ามากกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับแค่เข้าไปที่แฟนเพจ Pioneer Electronic Thailand แล้วก็ร่วมกิจกรรมง่ายๆแบบนี้ลุ้นรับการแต่งรถไปเลยครับมูลค่ามากกว่า 300,000 บาท
ตอนนี้สินค้าในทางด้านของ ล้อแม็กเลนโซ่นั้นมีอะไรบ้างครับ
เรามีสินค้าที่เรียกว่าทุกรายเลยก็ว่าได้ครับสำหรับแต่ละ segment นะครับลูกค้าเราเนี่ยไล่ไปตั้งแต่รถเก๋งรถกระบะเพื่อตอบสนองความต้องการของทุกกลุ่ม
กระแสของล้อแม็กเลนโซ่เป็นยังไงบ้างครับในตลาดของบ้านเรา
จริงๆกระแสเราทำการตลาดมาโดยต่อเนื่องนะฮะทำให้การตอบรับเนี่ยถือว่าดี ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างมาก
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็ยังไงก็อยากให้ฝากทุกท่านเนี่ยลองไปดูล้อ Max Lenso D1SF
พี่สัญชัยครับ เห็นบอกว่าสนับสนุนเกี่ยวกับพวกรถแข่งไปเยอะละรวมถึงโครงการดีอันนี้ด้วยถูกไหมฮะกับ Pioneer Car Audio King
อ๋อ ครับ ครับครับใช่ก็ โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางเราเนี่ยมีความภูมิใจที่เข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่2ครับก็อยากจะฝากให้
ครับ
ทุกคนทางบ้านนะฮะที่สนใจเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการนี้เพราะถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับแล้วก็อยากให้ส่งรูปสวยๆนะครับรถของคุณนะครับเข้าไปที่Facebook นะครับของทาง Pioneer มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้ซึ่งทาง Lenso เองก็มีความยินดีครับที่จะมอบล้อแม็กซ์ ตามที่คุณเลือกเลยฮะให้เหมาะกับรถคุณที่สุด
พี่สุวิทย์ครับ ขอถามเลยแล้วกันนะครับ ฟิล์มกรองแสงลามิน่าของเรานั้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่ณตอนนี้ในประเทศไทยของเรานะครับ
ใช่ครับ
อยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ภายใต้ฟิล์มกรองแสงลามิน่านั้นมีอะไรบ้างครับ
ครับก็ที่เรารู้จักกันดีนะครับก็เป็นฟิล์มติดรถยนต์
ครับ
และอาคารลามิน่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีฟิล์มกลุ่มพิเศษลูมาผลิตภัณฑ์บรรทุกสัมภาระทูเล่แล้วก็มีตัวเคลือบโพลิเมอร์นะครับปกป้องรถยนต์เรืออากาศยานไทยบอสจากอังกฤษ ก็ยังมีตัวของลำโพงนะครับเทคโนโลยี Plug and Play Sonic Design จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยเราเปิดผลิตภัณฑ์ตัวเบรนะครับฟิล์มนิรภัยติดกระจกด้านนอกรถจากอเมริกาอีกหนึ่งตัวครับ
ครับ product มีเยอะมากภายใต้ของแบรนด์ฟิล์มกรองแสงลามิน่าเนี่ยเรามีส่วนร่วมยังไงกับงานครั้งนี้ครับ งาน Pioneer Car Audio King อะครับ
ครับสำหรับ Pioneer Car Audio King นะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นโครงการเนี่ยสำหรับชีวิตยุคใหม่นะครับทาง Lamina เองเนี่ยก็เลยสนับสนุนนะครับด้วยการนำฟิล์มดิจิตอล CTX นะครับเป็นเทคโนโลยี Ceramic Coating เนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ไม่รบกวนเรื่องของสัญญาณดิจิตอลนะครับก็เลยเหมาะกับโครงการของตัว Pioneer Car Audio King
อยากให้ฝากถึงงานครั้งนี้หน่อยครับพี่
ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอยินดีล่วงหน้านะครับกับทางแชมป์นะครับซึ่งจะได้เป็นแชมป์ของ Pioneer Car Audio King ครับ
และถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ อย่าลืมส่งรูปของคุณพร้อมกับรถ แล้วก็ข้อความครับบอกเลยฮะว่าคุณอยากได้รถของคุณเป็นแบบไหนนะฮะส่งมาได้ทางด้านของแฟนเพจ Facebook Pioneer นะครับ ไม่แน่นะฮะเจ้าของรถคันนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ